Day in my life day เจ็ดสิบ วันนี้เป็นเหมือนวันกึ่งๆได้พัก เพราะว่าถึงจะหยุดเราก็ยังมีทำนั่นทำนี่อยู่ดี เช้ามาก็จะซักผ้าก่อนเลย ระหว่างที่รอผ้าซักเดี๋ยวลงไปซื้อชาเขียวกินก่อน วันนี้รู้สึกขี้เกียจทำเอง แล้วมาถึงแล้วคิวน้อยมากรอแค่ห้านาทีก็ได้แล้ว เราเป็นคนชอบพกขวดเก็บความเย็นแบบนี้มาเองนะ น้ำมันจะได้แบบกินได้เย็นตลอดทั้งวัน ระหว่างทางกลับก็มีซื้อของแวะเติมเข้าห้องไปนิดหน่อย ได้กินชาเขียวแล้วแบบสดชื่นมาก ข้าวมาส่งพอดีด้วย วันนี้สั่งมาเป็นหม่าล่าทั่งนะคะ แต่ว่าลืมกดสั่งเส้นอะก็เลยกินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ วันนี้ก็กินจนหมดเกลี้ยงเลย แล้วเวลาได้ถ้วยจานที่มีฝาปิดเงี้ย เราจะชอบเอามาล้างเก็บไว้นะ เผื่อได้เอามาใช้ใส่อะไรได้ บวกกับถุงแบบนี้เราก็ชอบพับเก็บไว้ด้วยเหมือนกัน ทั้งพวกถุงกระดาษถุงพลาสติกอะไรเงี้ยเก็บไว้หมดเลย จริงๆเราซักผ้าเสร็จแล้วนะ แต่ว่าโอเอไม่อยากออกไปตากผ้าเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมาก แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปอยู่ดีนะ แล้วทั้งหมดที่เราทำมาวันนี้นะคะ คิดว่ามีหลายคนทำแบบนี้อยู่แล้ว โดยที่ไม่รู้ว่ามันคือการช่วยโลกไปในตัวด้วย เช่นการตากผ้าแทนการอบ ถึงจะร้อนแต่ว่ามันก็เพื่อการประหยัดพลังงาน หรือการใช้ถุงพลาสติกซ้ำเพื่อช่วยลดปริมาณขยะ เป็นการใช้ชีวิตแบบที่ดีขึ้นเพื่อคนดีขึ้นเพื่อโลกแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองมาร่วมกิจกรรมทดสอบว่าตัวเรามีความเป็น Gen S กี่คะแนน มาเป็น Generation Sustainability คน Gen ใหม่หัวใจยั่งยืน เพื่อสร้างสรรค์ให้โลกของเราดีขึ้นกันนะคะ ใครลองแล้วได้สกอร์แบบไหน หรือว่ามีไอเดียเพื่อโลกยังไง ก็ลองมาอัปเดตกันดูได้นะ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อรับถุงผ้ากันด้วยนะ ตรงนี้ตรงนี้